내 맘대로 살 거야 말리지 마. 난 특별하니까요.
สวัสดีวัยรุ่นคนนี้ทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นเซตไอเทมของที่หนึ่งกันนั่นเองนะฮะหรือว่ามีดาบธงดาบถึกกันด้วยนั่นเองนะครับผมมาดูกันอ่ะอ่ะเซตนี้เซตอะไรเนี่ย <laughs> ก็จะเป็นเซตนี้นั่นเองนะฮะคีสิบหกแล้วก็เป็นอ่าตัวของดาบถึกนั่นเองนะครับผมมาดูกันนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะฮะก็นี่นะ rune cri rune อะไรนะฮะก็จะไม่ใช่ rune item แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมก็จะเอา rune item แบบนี้ออกไปนะเพราะผมไม่ได้ใช้ เออ ไม่ได้ใช้อืม โอเคตามนี้นะฮะก็มาลองเล่นเซตไอเทมที่หนึ่งกันบ้างนั่นเองนะฮะก็คือเซตน่านิยมนะครับคีสิบหกบวกกับ อ่าไอเทมอ่า full damage นะฮะแล้วก็มีดาบถึกด้วยนั่นเองนะครับผมแต่ก็แต่ก็มาดูกันนะครับว่าไม่รู้ว่าผมจะได้กดจังหวะไหนนะฮะสำหรับดาบถึกเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นเลยพวกดาบทงดาบถึกนะฮะ ก็มาดูกันนะครับว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์หรือเปล่าสำหรับดาบถึกนะครับสำหรับคนที่อยากให้ผมเล่นดาบถึกนะฮะก็มาดูกันนั่นเอง นะครับผมวันนี้ผมก็มาแบบ solo rank นะฮะใน rank supreme นะฮะตอนนี้เหลือห้าสิบเอ็ดดาวแล้วนะฮะไป <laughs> ดาววนมานี่เองนะครับผมก็จะวนเวียนแค่นี้นะฮะ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์โอวี
โอเคใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะตอนนี้ก็มาเล่นนาครอสกันนะฮะก็มาลุยกันเลยดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนะฮะเกมนี้
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
ลุยกันเลยลุยกันเลย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
มาตอนนี้เราเจอเป็นแรดบัตเตอร์ฟลายด้วยเหรอบัตเตอร์ฟลาย buff มาใช่ปะ โอ้ บัตเตอร์ฟลาย buff มา
これから
ก็อยากลองเล่นอยู่นะบัตเตอร์ฟลาย
このエリアは俺が引き継ぐ。
อ่าแต่ว่าก็ นาคอสกันแล้วกัน <laughs> นาคอสกันละกันแล้วกันละกันปึ๊บสไลด์ที่วินาทีที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะปรับเป็นโจมตีศัตรูขณะเคลื่อนที่นะครับเพราะว่า อ่านาคอสต้องใช้ตัวนี้นะเพราะว่า skill สองมันจะได้ปาดแบบ โดนศัตรูนะฮะมันจะได้ไม่แบบว่าไม่ยืนนิ่งๆนะประมาณนั้นนะอันนี้คือ trick นะแต่ถ้าใครไม่ถนัดก็สามารถปรับเป็นแบบเฮ้ยกระตุกทีเดียว
あの女二人はこんな数の次元モンスターも片付けられない。
โอ้โหเกม
行け、アレス。
นิดหน่อย
ตุนมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น คุ้มสุดๆ เติมเกม RoV แบบคุ้มๆ ในราคาถูก สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกเหมือนแจก มีแค่ที่นี่ที่เดียว เติมไวจัดเท่านั้น เติมเกมถูกสุดพร้อมตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นิดหน่อยไปเลยนะฮะนิดหน่อย โอเค
次元モンスターと俺たちの次元の力の源は同じなんだ。
พาไปก่อนพาไปก่อน
まだわからない。
ไอ้คีที่ผมมันชี้บ่อยนะเนี่ยเฮ้ย รู้เรื่องนะ เฮ้ยโตดสองปักฟิกเกอร์อ่ะ ฟิกเลยเหรอ ข้างบนเป็นเยน่ากับอะไร
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
ไปรีบได้โซลิเวอร์ฮะ อ๋อเยน่ากับเลียวม้า จบล่าง ผมว่าผมมาหาดักแร้ก่อนดีกว่าปะ
行け、アレス。
อืมอืมยังยัง ยังยังยัง มันฮิวให้กันวะมันฮิวให้กันวะ
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
มันจบล่างผมไปบนอุ้ยยีน่าโดนโอ้โห ก็จะเล่นมันซะหน่อย
เลือดของฉันเหลือน้อย
行け、アレス。アレス、
ตาย
みんなや
โอเค ผมรอมันฟิกรอมันอะไรอยู่แล้วนะ <laughs> เผื่อมันฟิก โอ้โหด้านล่าง ดีนะผมมาทำบนผมเลือกที่มาทำบน อุ้ยเยน่าไหวเหรอ ได้มาหนึ่งได้มาสองปะเฮ้ย
行け。
โอ้โหมันจะไหวเกินไปหนึ่งสี่หนึ่งสี่ไม่ไหวนะอย่างเงี้ย โอเคฮะเอา ดาร์คสเลเยอร์นะ
あの女二人が
เฮ้ย
こんな数の次元
ฮึบอ้าไม่เรียวมาไม่เข้าคีมาเรียวมามาเข้าดาร์กได้ไง
次元の力は全て俺がいただく。
โอ้โห มันเห็นเหรอ มันมีอะไรส่องเหรอ เฮ้ยอะไรเนี่ย
余裕だ。
ตายกูตายเย้ กูตายโดดมาได้ไงวะเนี่ยเกม Rov โอ้โหไม่ฟาร์มกันแล้ว
次元モンスターと俺たちの次元の力の源は同じだ。
โอ้โหเออ
まだわからない。
เฮียไอแท่นโดดนี่เกรียนมากเลยโดดเข้าบัฟไอ้เหี้ยบ้าชิบหาย เอาออกไปเด้อ อาร์ วี เนี่ยผมได้บัฟบูนมาอยู่เมื่อกี้เห็นบัตเตอร์ไฟมันแบบไม่ได้ตีบูนไง แท่นโดดแม่งโคตรเกรียน อ่างี้โดนดิอ่าเยน่าเยน่าเล่นหมด
よし。
อ่าวางไม่ไปนะน่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวางมาตัวเดียว ห้าสี่สามสอง เฮ้ยแดด
アレス、
อ่าอันติไปแล้วโอเค
みんなやっちまえ。
กูดันให้มันใช้อันติไปฮะโจมตีอย่างเดียวครับมันใช้อันติไปแล้วนะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ฮึบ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 ไม่ชุบอ่ะสวย นี่เดี๋ยวผมกลับไปรีเลือดเฮ้ย
アレス。
เฮ้ยผักป้อมตี โอ้โหตีทีเดียว ยูเอกูโดนไปสอง
これからこのエリアは俺が引き継ぐ。
เฮ้ยบัตเตอร์ไฟมันเดินเกมไวยังวะ
余裕だ。
โอ้โหเข้ามาเคลียร์คีกูเจ็บเลย อืมโอ้ยด้านบนเอาอีกแล้ว ฟ้ากูโดนอีกแล้ว
เลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้โหด้านบนโดน
どこもかしこも次元の力の匂いがする。
โอ้โหแล้วเพื่อนไปกันหมดแบบทิ้งกูเอาบัฟคนเดียว โอเคโอเคโอเคดีนะยังเอาได้อยู่ โอ้ยสี่คนเลยเหรอเฮ้ย แม่งคนเดียวรับหมด
アレス、みんなやっちまえ。
โอ้ เอ้ยเอ้ย มันมีตัวฮิวไว้อีกอ้าวมันโดนอีก
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แล้วอีก
行け、アレス。
ปึ๊บ เฮ้ย
余裕だ。
อะไรวะเนี่ยมันจะกดดันบนอะไรขนาดนั้นอือ อ๋อไปดีกว่า <laughs>
弱者が次元の力を
เฮียไม่เฮเลน
するなんて
ต้องหาเอต้องหาตังค์เยอะแล้ว
โจมตี
アレス、
อุ้ยร้านเลยเหรอ
みんなやっちまえ。次元モンスターと俺たちの次元の力の源は
โอ้โหร้านเลยเหรอ
ใครที่กำลังหาไอ
同じなんだ。
ดี Rov ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น
まだわからない。
ที พี เจ็ด ที่มี ไอ ดี ให้เลือกเยอะ skin rare มีเพียบ การันตีผู้ติดตาม สองแสน คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิป
ระวัง Abyssal Dragon ให้
มันเจาะบนจนได้เนาะ ผมต้องไปดูฟ้าดูฟ้า ได้ไหมหนักก่อนน่าจะได้มั้ง
次元山。
โอเคผมต้องฆ่าฮายา
俺の力にふさわしい。
เฮ้ยเฮ้ยโดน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  โอ้มันฮิวมันฮิว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสองแตกสองแตก โอ้แล้วไถเข้าบ้าน นี่นะผมรัวอยู่ เฮ้ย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  ไม่มีชุบบีเออมีอยู่มีอยู่มีอยู่
弱者が次元の力をコントロールする。
ไม่ยามาละโอ้โหแล้วกลางห้าตัวดิ
そもそも無理な話だ。
โจมตี ป้อมเลนกลางของเราถูก
เฮ้ยโจมตีไหมเนี่ยเอ้ย เพื่อนแวนเอาให้ หมด ปั๊บโอเคสวย มันหมดแล้วโดน บัตเตอร์ไฟก็เจ็บ
โจมตีป้อมศัตรูเลย
แม่งไม่ใช่มีตัวมาอีกนะตัวอะไรวะฮายาตัวหนึ่ง มาไหมเนี่ยฮายา เฮ้ยฮายาไปไหนเนี่ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ปั่นแน่กูโดนแน่เอ้ยไม่ไม่โดนไม่โดน
どこもかしこも次元の力の匂いがするね。行け。
เฮ้ยเกือบโดน
俺の力にふさわしい。
ปั่นเสียชิบหาย เสียดายถ้าเมื่อกี้แบบเพื่อนไม่ถอยก่อนนะเพื่อนไม่ถอยมาข้างหลังนะ
次元突破。
น่าจะได้ดีกว่านี้
次元山。あの女二人はこんなクズの次元モンスターも片付けられないのか。
เฮ้ยโดน ทำไมฝั่งหนูมันออกกันทีเดียวห้าหกตัวเฮ้ยแอ็กแท็กดิ ผมไม่มีคำว่าถอยนะ
An ally has been defeated.
อืม
An enemy has been defeated.
ตีโอ้ตีไม่ถึง โอ้
アレス。
เกม Rov ไอ้ <laughs> ตีไม่ถึงคืออะไรวะเนี่ย เดินเมื่อกี้ยังตีอยู่เลยไม่ชัดดาวแล้วเนี่ยเมื่อกี้ ต้องเอาบัฟแดงวะ
行け、アレス。これから
โอ้โดน
このエリアは俺
ไอ้ฝั่งนู้นมันเป็นอะไรวะมันออกกันจังวะเฮ้ย ตีอือหือ มันออกกันจังวะ
Your team has destroyed a tower.
แล้วไฮเตะไม่ตายด้วยเมื่อกี้ เฮ้ยเฮ้ยได้ดักได้ดักได้ดักสองเลน มันเช็คมันเช็คมันเช็คหนึ่ง มันเช็คหนึ่งมันเช็คหนึ่งมันเช็คหนึ่งมันเช็คสองมันเช็คหนึ่งมันเช็คสองมันเช็คหนึ่งมันเช็คสองอึ๊บ โอ้ ตายอยู่
弱者が次元の力をコントロールするなんて
แต่ไปชุบไม่ทัน
Ally has
そもそも無理な話だ。
รอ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  โดดไหมโดดไหม โดดชึบ โอ้ยนึกว่าจะใส่
Your tower has been destroyed.
สอร้องนาน นึกว่าจะใส่โอ้แล้วเลนล่างอ่ะ
次元モンスターと
ใครจะกัน
俺たちの次元の力の源は同じなんだ。まだわからない。
ไม่มี แวนกันคนเดียวตีมี่ไม่ไปจริงๆตีมี่ควรไป
次元山。余裕だ。
หืมแย่เลยผมไปกดผนิตก่อนด้วยผมนึกว่ามันจะเบิร์ด พวกนี้มันอยู่ทุกที่จริงๆเนาะ ไอ้เชี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้หายาเนี่ย
どこもかしこも次元の力の匂い。
ตีมี่เอาให้อ่ะ เรียบร้อย
行け、アレス。アレス。
ไม่ตายโอ้
みんなやっちまえ。
ทำไมเลือดมันเหลือคนละหน่อยวะผม damage ไม่พอจริงๆเหรอเซตนี้ <laughs> มันเหลืออะไรเลือดแค่นี้ก็ตลอดเลยวะผมงงว่ะ
あの女二人は
มันอะไรวะเนี่ยตายเหอะ
こんなクズの次元モンスターも片付けられないのか。
นะ ฝั่งนู้นเขากรุ๊ปกันจัดเลยอ่ะเขากรุ๊ปกันกรุ๊ปกันจัดอ่ะ น่าจะเสียแล้ว dark อ่ะ
力がみなぎる。
โอ้โหเรียนล่างไฟกันอยู่แล้ว
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ฮึบสไลด์ปาด โอเค
余裕だ。
Has been defeated.
เฮ้ยโอ้โหมันยังจะมาอีกเหรอ ฝั่งนู้นมันรู้ทุกอย่างเลยเหรอวะ เฮ้ย มันจะเกินใช่ไหมเนี่ย ไม่เอ้ยมานานก็ไม่มีจะเล่น โอเคโอเคได้อยู่นะ
ในของเรา
เดี๋ยวเกมบัตเตอร์ไฟก็แห้งนั่นไงกูว่าแล้วเข้ามาอย่างนี้โดน
俺たちの次元の力の
ตอนนี้ผมแห้งจัดเลยนะโดนโอ้โหล้วงใครไม่ได้เลย
まだわからない。
แม่งออกันห้าตลอดเลย <laughs> คนเดินล่างอีกแล้วยังมีทุกไฟทุกนาทีทุกวินาทีว่ะ ยังอยู่ทุกนาที
ฉันจะไปเลนมังกร
ผมแยกดันเลย แยกดันเลยฮะ โหบวกอีกแล้วฮะบวกทุกนาทีฮะผู้ชมดูนะไม่มีพัก มีผมนี่แหละพักหาเงิน พักหาเงินทำเว็บ
次元の力をコントロールするなんて
ผมจะโดนใครดักไหมเนี่ยแรดเลิศ
そもそも無理な話だ。
ไม่มีมีนะ ดับถึกดับถึกเราดับถึก สไลด์ไปแล้วสองที
アレス。
ไม่ดีผมรอเลย สไลด์สองทีก็โดน เราทนเราถือก็ไม่รอดนะอย่างนี้ โอเค
行け、アレス。
นี่ตดปุ๊บแวนตัน กดเพิ่มเกาะ ผมมีดาบถึกแล้วผมลองเล่นหน่อยไหม วิได้แรดมา นี่แวนแวนแวนเอาเดียวเดียวดี
Skill ultimate
ก็ผมว่าผมเจาะกลางกับเพื่อนนะ เจาะกลางกับเพื่อนดีกว่า เออเจาะกลางกับเพื่อนเจาะกลางกับเพื่อน
こんな数の次元モンスターも片付けられないのか。
เจาะเจาะเจาะให้แวนแวนเจาะแวนเจาะให้ แวนเจาะให้นี่ไง
余裕だ。
แวนเจาะ แวนเจาะให้แวนเจาะให้อ่ะจบเลยนะจบเลยนะ อ่าอ่าอ่าจบเลยนะจบเลยนะ <laughs> เอ้ยจบอ่ะ เป็นการตัดสินใจที่ดีนะฮะดันกลางอย่างเดียวแต่ตานี้ฝั่งนู้นเขาออกกันไปกันตลอดเวลาเลยเว้ยโอเคโอ้โหคะแนนอันดับห้า เออตอนนี้ผมเล่นยากจริง ท่านผู้ชมน่าจะเห็น เป็นคนยาก คือให้เพื่อนเจาะจัดอะ ฝั่งนู้นแม่งแบบโอ้โหอยู่กันห้าตัวตลอดคือไฟกันตลอดเวลาผมไม่มีเวลาทำอย่างอื่นเลยนะ โอเคนะถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะเดือดๆสู้กันเดือดๆขนาดนี้แต่ว่าสกอร์ผมไม่ค่อยดีนะ ก็ตามสภาพที่ผมเล่นนะฮะก็ตามที่เห็นนะก็โอเคนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye เฮ้ยเยน่าเขาดึงผมเลยวะ